สวัสดีครับ อันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่อง 10 คุณสมบัติของผู้นำที่ดีนะครับ เริ่มที่คุณสมบัติแรกคือต้องเป็นบุคคลที่มีความคิดริเริ่ม กล้าที่จะเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆอยู่เสมอ ประการที่ 2 มีความรู้แสวงหาความรู้และติดตามข้อมูลข่าวสารใหม่ๆอยู่เสมอนะครับ ประการที่ 3 เป็นบุคคลที่มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี ผู้นำที่มีมนุษยสัมพันธ์ที่ดี จะช่วยทำให้เรื่องยากกลายเป็นเรื่องง่ายได้ครับ ประการที่ 4 กล้าตัดสินใจมีความชัดเจนในตัวเอง ประการที่ 5 มีแนวคิดในเชิงบวก คนที่คิดบวกจะมองทุกเรื่องราวอย่างมีเหตุผลในบางครั้งอาจนำวิกฤตเปลี่ยนให้เป็นโอกาสได้ครับ ประการที่ 6 มีความยุติธรรม ผู้นำที่ดีจะต้องอาศัยหลักของความถูกต้อง เพื่อเป็นประโยชน์ในการปกครองของบุคคลครับ ประการที่ 7 เป็นนักวางแผนที่ดี การวางแผนทำให้มีกรอบในการทำงานที่ชัดเจนขึ้น ประการที่ 8 มีความอดทน คนที่เป็นผู้นำต้องมีความอดทนสูง เพื่อใช้เป็นพลังกดผลักดันไปถึงเป้าหมายครับ ประการที่ 9 มีวิสัยทัศน์และมุมมองที่กว้างไกล และประการสุดท้าย ประการที่ 10 มีบุคลิกภาพที่ดี มีความน่าเชื่อถือ ครับผม คุณสมบัติของผู้นำที่ดีทั้ง 10 ข้อนี้ หากมีอยู่ในตัวบุคคลมากเพียงใด โอกาสประสบความสำเร็จในการดำเนินชีวิตก็จะมีมากขึ้นเช่นเดียวกันครับ ขอบคุณครับ